นะคะคุณเป้ก็จะมีเคสนะคะเกี่ยวกับการเคลมประกันโควิดนะคะ
อีกหนึ่งเคสเป็นการรักษาแบบไม่มีใบรับรองแพทย์ค่ะ เป็นการรักษาที่เข้าโครงการ Home Isolation ค่ะพี่บ๊วยเป็นของบริษัทอาคเนย์เคสนี้ติดสามีภรรยานะคะ เป็นแผนเจอจ่ายเคสนี้ลูกค้าพบเชื้อเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมนะคะพี่บ๊วยแล้วก็ทักไม่มาว่าในการตรวจพบเชื้อแล้วต้องทำยังไงบ้างไม่ขอดูเอกสารผลตรวจเลยค่ะ ว่าเป็นผลตรวจแบบไหน เคสนี้เป็นผลตรวจแบบเชิงรุกนะคะ เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง แต่ผลตรวจในตรวจจะมีคำว่า RT-PCR ค่ะไม่ก็ได้แนะนำลูกค้าเนื่องจากลูกค้าสองท่านนี้เป็นเจ้าของธุรกิจไม่ก็แนะนำว่าให้ไปเสียเงินตรวจรักษาแบบโรงพยาบาลนะคะที่จะมี hospital รองรับนะคะไม่ให้คำแนะนำลูกค้าแบบนี้ แต่ลูกค้ายืนยันว่าผลตรวจที่ได้เป็น RT-PCR แล้วจะเข้าการรักษาตัวแบบ Home Isolation เพราะไม่อยากไปนอนรักษาตัวข้างนอก
ทีนี้แล้วลูกค้าติด2คนด้วยถูกไหมครอบครัวนี้
ใช่ค่ะสามีภรรยาค่ะเคสนี้
สามีภรรยานะ2ท่านนะคะทีนี้แล้วลูกค้าเนี่ยบอกว่าไม่อยากไปนอนนะคะที่ Hospital แต่ต้องการยินดีที่จะพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะมาดูกันว่าการนะคะที่ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจว่าวันนี้ฉันเป็นผู้ป่วยสีเขียวนะแล้วเราอยากจะพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยเราทำได้ไหมนะคะและต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะในการที่ต้องเตรียมตัวระหว่างที่มีการพักรักษาตัวที่บ้านเนี่ยต้องมีการเตรียมตัวยังไงอ่ะคุณเป้ลองแนะนำได้เลยค่ะ
ต้อง ตรงนี้นะคะลูกค้าพบเชื้อเมื่อวันที่ 20 แล้วก็เข้าไม่แนะนำส่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเข้าโครงการ Home Isolation ให้ลูกค้าตามเบอร์ที่เบ้มีนะคะ ลูกค้าก็ทำตามขั้นตอนนะคะวันที่ 21 มีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมา มีการประสานงานในส่วนของการส่งยา แล้วก็ประเมินอาการทางโทรศัพท์ค่ะพี่บ๊วยแล้วก็ออกเอกสารเกี่ยวกับใบกักตัวหน้าต่อไปค่ะพี่บ๊วยเป็นเอกสารใบกักตัวนะคะ เอกสารใบกักตัวออกโดยกรมควบคุมโรคนะคะ ลูกค้าส่งมาให้ดูก็จะเขียนชื่อผู้ป่วยนะคะ แล้วก็เข้ารักษาตัวตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ ใบกักตัวออกโดยกรมควบคุมโรคอะค่ะ ออกให้โดยผู้อำนวยการสำนักงานเขตมีนบุรีค่ะ ทางหน่วยงานที่รักษาแจ้งว่ามีให้เพียงใบกักตัวไม่มีใบรับรองแพทย์ให้ค่ะ เคสนี้ไม่มีใบรับรองแพทย์ ไม่มีใบรับรองแพทย์
เคสเนี่ยก็จะเป็นเคสที่เราเรียกว่าผู้ป่วยเนี่ยเริ่มมีปริมาณมากขึ้นแล้วทำให้นะคะมีทั้งเตียงรองรับไม่เพียงพอแล้วก็ผู้ป่วยมีสิทธิ์ที่จะเลือกรักษาแบบ Home Isolate ได้ดังนั้นคะวิธีการเนี่ยสิ่งที่จะต้องเป็นเอกสารสำคัญเนาะในการเบิกเคลมนะคะที่เพิ่มเข้ามาณปัจจุบันนี้ก็คือใบกักตัวนะคะที่ออกโดยกรมควบคุมทางการแพทย์แล้วเป้ก็แจ้งแล้วว่า ถ้ามีใบนี้ก็คือใบรับรองแพทย์ไม่มีใช่ไหมคะถูกต้องไหมคะคุณเป้
ไม่มีออกให้ค่ะ ให้แค่ใบกักตัวออกโดยกรมควบคุมโรคเท่านั้น
ค่ะนะคะก็เป็นใบนี้นะคะที่สมาชิกทุกคนนะคะถ้าเรามีลูกค้าเป็นผู้ป่วย High Home Isolation นะคะเราจะต้องนะคะตรวจเอกสารฉบับนี้นะคะเพื่อใช้ในการยืนยันในการเบิกเคลมสินไหมนะคะ
สไลด์นี้ข้อมูลจะมีประมาณนี้ค่ะแจ้งชื่อผู้ประกันภัยวันที่กักตัวในใบกักตัวค่ะเขาจะมีติ๊กเลยค่ะว่าเป็นใบกักตัวนะคะแล้วก็มีลายเซ็นของผู้อำนวยการเขตให้ค่ะก็อันนี้ก็คือเหมือนขั้นตอนการเคลมทั่วไปนะคะผลตรวจแบบ
แป๊บนะคะ
RT-PCR ก็ฟอร์มเคลมบริษัทอาคเนย์ในส่วนของบริษัทอาคเนย์จะเขียน3หัวข้อหลักๆนะคะข้อ1ข้อ2และข้อ5ค่ะและตรงกรอบสีแดงด้านล่างนะคะถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็เซ็นตรงผู้เอาประกันภัยนะคะถ้าเป็นผู้เยาว์ก็ต้องเป็นช่องล่างค่ะ บิดาหรือมารดาผู้กระทำการแทนถ้าผู้เยาว์ยังเซ็นเอกสารไม่ได้ค่ะพี่บ๊วยหลักการจะคล้ายๆกันนะคะ
ค่ะหลักการจะคล้ายๆกันนะคะค่ะเราไปดูตัวอย่างนะนี่คือตัวอย่างของกรมธรรม์นะคะที่คุณเป้บอกว่าต้องเตรียมทุกครั้งใช่ไหมคะในการยื่นเคลมสินไหม
ควรแนบไปทุก
ควรแนะนำควรแนบไปเนาะมีเอกสารอะไรบ้างคะที่ต้องแนบสำหรับการเคลมอาคเนย์ค่ะเคสนี้
การเคลมก็จะมีผลตรวจนะคะใบรับรองแพทย์หน้ากรมธรรม์ฟอร์มเคลมสำเนาบัตรประชาชนและก็หน้า
ค่ะ
book bank ของผู้เอาประกันภัยค่ะ
หน้า book bank นะคะของผู้ประกันภัยนะคะนี่คือตัวอย่างเลยนะคะเราต้องแนบหน้า book bank ไปแล้วก็ต้องรับรองสำเนาถูกต้องด้วยนะคะรวมถึงนะคะบัตรประชาชนนะคะของผู้ประกันภัยนะคะเพื่อแจ้งในการเบิกเคลมนะคะค่ะอันนี้จะเป็นตัวอย่างอะไรคะคุณเป้ในภาพนี้
หลังจากลูกค้าส่งเอกสารให้เป้เป้ก็จะช่วยเช็คเอกสารทุกใบนะคะแล้วก็
ค่ะ
มาตัดภาพให้กับลูกค้าเพราะบางทีลูกค้าส่งมาแบบไม่ได้ทำภาพให้สวยงามอะค่ะเป้ก็จะมาช่วยลูกค้าเช็คเอกสารว่าเขียนครบถูกต้องทุกจุดไหมแล้วก็ตัดภาพให้กับลูกค้าแล้วก็เขียนหัวข้อให้กับลูกค้าในส่วนของชื่อนะคะเลขที่กรมธรรม์เบอร์โทรแล้วก็เขียนเพิ่มเติมว่าลูกค้าเคสเนี้ยได้เข้าโครงการ นะคะรักษาตัว จากกรมควบคุมโรคค่ะโดยมียารักษาและโทรติดตามอาการและมีใบรับรองแพทย์การกักตัวจากผู้อำนวยการเขตมีนบุรีโดยที่ไม่มีใบรับรองแพทย์ให้ค่ะคือเขียนเป็นหัวข้อก่อนที่จะส่งเอกสารตามไปทั้งหมด6อย่างอะค่ะตรวจเอกสารให้ลูกค้าแล้วก็พิมพ์แล้วก็ forward ให้ลูกค้าส่งหัวข้อไปก่อนแล้วก็ forward เอกสารทั้งหมด6อย่างตามไปค่ะเพราะลูกค้าบางท่านเนี่ยจะส่งเอกสารแบบรวมกลุ่มไม่เป็นนะคะมันก็ทำให้เอกสารกระโดด แล้วก็จะมาทำการรวมไฟล์อะค่ะให้ครบ6อย่างแล้วก็เขียนหัวข้อส่งกลับไปให้ลูกค้าและให้ลูกค้า
ค่ะ
add ไลน์ส่งเคลมเครื่องใครเครื่องมันค่ะอย่าส่งเคลมรวมกันนะคะให้ส่ง เป็นเครื่องโทรศัพท์ของลูกค้าชื่อผู้เอาประกันภัยค่ะเพราะว่าเวลาที่ เจ้าหน้าที่ตอบกลับในส่วนของขอเอกสารเพิ่มเติมจะได้ทราบว่า ขอเอกสารของคนไหนค่ะเพราะว่า บางบริษัทเจ้าหน้าที่จะไม่ได้แท็กชื่อกลับมานะคะ ดังนั้นการเคลมเป้จะแนะนำลูกค้าว่าหลังจากที่เป้รวบรวมหัวข้อแล้วให้ส่งเอกสารผ่านไลน์แอด โดยใช้เครื่องของผู้เอาประกันภัยเท่านั้นค่ะในการส่งคำแนะนำของเป้นะคะ ก็คือหลังจากที่ส่งเอกสารผ่านไลน์แอดแล้วค่ะ เมื่อถึงคิวพิจารณาจะมีเจ้าที่ตอบกลับ อย่าถามซ้ำจะทำให้ระบบรันคิวพิจารณาใหม่ค่ะพี่บวย
คุณเป้สรุปให้หน่อยเนี่ยว่าทุกบริษัทประกันภัยอะค่ะนะคะวิธีการเลยทั้งหมดอะที่มันเหมือนกันคืออะไรคะตั้งแต่ลูกค้าติดโควิดแล้วเราตัวแทนเราต้องทำก็คือต้องเตรียมตัวให้ลูกค้านะคะเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้เขารู้ตัวแล้วว่าเขาติดโควิดเขาไม่เคว้งคว้างนะตัวแทนไม่ได้ทิ้งเขาไหนสรุปให้พี่บ๊วยกับเพื่อนๆสมาชิกฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะพี่บวย หลักการทำงานของเป้นะคะ ลูกค้าที่ติดโควิด ทุกท่านนะคะจะโทรจะทักไลน์หาเป้ก่อนเลยว่า ตอนนี้ติดโควิดแล้วต้องทำยังไงเป้จะโทรกลับไปหาลูกค้าเลยค่ะว่า พี่ขอดูเอกสารส่งเอกสารให้ช่วยตรวจเช็คก่อนว่าเป็นผลตรวจที่ใช้เคลมประกันโควิดได้ไหมนะคะ แล้วก็อาจจะโทรไปหาลูกค้าว่า วันที่เข้ารักษาให้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเรามีประกันกี่บริษัทให้ขอสำเนาตามจำนวนชุดที่ทำไว้นะคะสำเนาชุดต้องมีตาประทับโรงพยาบาลแบบปั๊มสดบางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะ ถ้าลูกค้าทำประกันไว้หลายฉบับอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มตรงส่วนนี้นะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่ลูกค้าจะออกจากโรงพยาบาลเป้จะย้ำเตือนว่าส่งใบรับรองแพทย์ให้เป้ช่วยดูก่อนว่าได้ตาประทับโรงพยาบาลแล้วก็ มีลายเซ็นแพทย์ไหมหลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วเป้จะส่งฟอร์มเคลมให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ลูกค้าบางท่านก็ไม่ได้เก็บไฟล์ไว้เป้ก็จะเข้าไปโหลดข้อมูลในระบบของบริษัท 724อะค่ะ ก็ดึงไฟล์ให้กับลูกค้าใหม่ แล้วก็แนะนำลูกค้าว่าเอกสาร ข้อ 1 ข้อ 2 ก็คือผลตรวจ RT-PCR และใบรับรองแพทย์ควรถ่ายสำเนาไว้ทุกครั้งการเอกสารหายระหว่างทางสำหรับบริษัทที่ต้องการส่งเคลมทาง ส่งเคลมเอกสารนะคะ ส่งเคลมเอกสารเข้าบริษัทอะค่ะ แล้วก็ช่วยลูกค้าตรวจว่าเอกสารทั้งหมด 6 อย่างครบถูกต้องเขียนครบทุกจุดไหมค่ะ อันนี้คือหลักการทำงานของเป้ในการช่วยลูกค้าทุกเคสนะคะพี่บ๊วย
ค่ะนะคะมีคำแนะนำให้กับเพื่อนสมาชิกไหมคะว่าถ้าเกิดวันนี้เราเกิดติดปัญหาว่าแบบนี้เคลมได้เคลมไม่ได้เอกสารแบบนี้ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เนี่ยเพื่อนตัวแทนจะหาคำตอบได้จากที่ไหนคะคุณเป้
ถ้าลูกค้าถ้าพี่ๆสมาชิกหาคำตอบไม่ได้เป้แนะนำให้โทรเข้าบริษัทประกันโดยตรงนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ตอบกลับในทุกข้อสงสัยที่เราไม่สามารถเอาคำตอบนั้นไปตอบลูกค้าได้ค่ะ แนะนำควรโทรเข้าบริษัทโดยตรง ก็จะมีทาง LINE แอดมีเกือบทุกบริษัทแล้วนะคะพี่ว่าแต่ในความคิดของเป้ไม่ควรถามซ้ำใน LINE แอดให้โทรไป อาจจะโทรติดยากหน่อยแต่โทรติดได้ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็สอบถามตอบกลับไปในส่วนของอีเมลดีกว่า เพราะอย่างที่พี่เป้อธิบาย ถ้าการที่เราถามซ้ำใน LINE แอดจะเป็นการ run คิวใหม่ค่ะ เพราะว่าในเครื่องของลูกค้าจะมีเรียกว่ารหัสของเครื่องค่ะ การจับข้อมูลผ่าน LINE แอดจะเป็นข้อมูลของ AI ค่ะ แนะนำให้สอบถามช่องทางโทรศัพท์หรืออีเมลค่ะ
ระบบของบริษัทประกันภัยใน LINE แอดเนี่ยจะไม่เหมือน LINE แอดของบุคคลธรรมดาทั่วไปแบบเรา เขาจะมีระบบ AI นะคะในการกวาดข้อมูลของเขาเป็นรอบๆนะคะในการตรวจจับข้อมูลหรือว่าข้อความ wording ต่างๆนะคะแล้วก็ดึงเป็น run queue ขึ้นมา ดังนั้นถ้าเกิดว่าลูกค้าเราไม่ทราบนะคะแล้วรู้สึกว่าส่งเข้าไป1ชั่วโมงไม่ตอบทักอีกทักอีกเกิดอะไรขึ้นคะคุณเป้
รันคิวใหม่ค่ะพี่บ๊วยทำให้การพิจารณาสินไหมล่าช้าค่ะ ตอนนี้ลูกค้าค่อนข้างที่จะใจร้อนนะคะ เพราะเคสแรกของเป้ค่ะ ใช้ระยะเวลา 30 วัน ตอนนี้ถ้าลูกค้าถามเป้มาว่ากี่วันได้ตังค์พี่เป้จะตอบลูกค้าเลยค่ะว่าการเคลมสินไหมไม่เกิน 90 วันค่ะ
ค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ต้องตอบว่านะคะ ใครที่บอกว่าจะเคลมให้ลูกค้าคุณสามารถทำแทนลูกค้าได้นะคะ หรือว่าใครที่ต้องการให้ลูกค้าทำเคลมเองเนี่ย ก็เป็นการแนะนำวิธีการที่คุณเป้ได้เล่ามาทั้งหมดเลย ซึ่งทุกวิธีการเนี่ยต้องบอกว่าคุณเป้เป็นผู้ให้คำปรึกษานะคะ ให้คำปรึกษาทุกขบวนการเลยนะ พอลูกค้าทำตามที่คุณเป้บอกนะคะ ทุกคนเนี่ยจะได้มีการสื่อสารกับทางบริษัทประกันภัยเนาะ แล้วก็พอรับ ข้อมูลเช่นบริษัทขอเอกสารเพิ่มเนี่ยคุณลูกค้าก็จะมาแจ้งคุณเป้นะคะ แล้วก็พอได้รับเงินเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกทำไมคะ ประทับใจในการ service ของเราที่เราเป็นที่ปรึกษาใช่ไหม